สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนนะครับกลับเข้าสู่ช่องลักช r ร์นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีนะครับวันนี้นะครับเป็นเครือข่ายของ TrueMove นะครับวันนี้นะครับมีทั้งหมด7ตัว่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์แล้วกดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวงผมในต่อๆไปนะครับผมโอเคครับผมตอนนี้นะครับช่องผมก็ถึง1 5ึ0งพันหซับสไครต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆเลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นเป้าหมายที่สําเร็จนะครับผมอีกหนึ่งเป้าหมายของผมก็แล้วกันนะครับก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกันต่อไปนะครับผมก็ไปถึงสองพันไปถึงสามพันไปถึงสี่พันเลยนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆนะครับผมนะแล้วก็ก่อนที่จะรับชมคลิปเนี่ยนะครับไม่ควรมีตังในซิมเพื่อป้องกันการโดนหักเงินนะครับแนะนําว่าให้ใช้เป็นซิมสำรอง ซีมสองอะไรประมาณนี้ในการใช้ในการสมัครนะครับผมและอีกหนึ่งข้อเลยนะครับก็คือใส่ให้ครบท,ทุกตัวนะครับรหัสเนีทุกตัวมีเงื่อนไขนะครับถ้าซีมของคุณตรงตามกับเงื่อนไขของราเน็ตก็สามารถใช้งานได้นะครับแต่ถ้าซีมของคุณไม่ตรงตามกับเงื่อนไขของราคเน็ตก็ไม่สามารถใช้งานได้นะครับผมเพราะฉะนั้นใส่ให้ครบทุกตัวนะครับผมโอเคเพื่อไม่ปการเสียเวลาครับเราไปเริ่มราเน็ตตัวแรกกันเลยนะครับ สำหรับลหานเน็ตตัวแรกนะครับดอกจัน878ดนะครับดอกจัน0982นะครับสี่เหลี่ยมนะครับสำหรับลหานเน็ตตัวนี้นะครับ320 MB อใช้งานได้1วันนะครับทวนกันดีครั้งหนึ่งนะครับดอกจัน878ดอกจัน0 9 8ย์ดสสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้320 MB อใช้งานได้1วันนะครับสำหรับลหานเน็ตฟีตัวที่2นะครับดอกจัน 878นะครับดอกจัน808118สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับแรกก่อนใช้งานได้30วันหรือว่า1เดือนเลยนะครับทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจัน878นะครับดอกจัน808118สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับแรกวันใช้งานได้30วันหรือว่า1เดือนเลยนะครับสำหรับร้านเน็ตฟรีตัวที่3นะครับ ดอกจัน940นะครับสี่เหลี่ยมนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ1กิกนะครับใช้งานได้1วันนะครับทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจัน940สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้1กิกใช้งานได้1วันนะครับแล้วก็สำหรับร้านเน็ตฟีตัวที่4นะครับดอกจัน900นะครับดอกจัน3510สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับ 1กิกนะครับใช้งานได้1วันนะครับผมทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจันเก้์ศูนดอกจันสามห้าหสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้1กิกนะครับใช้งานได้1วันนะครับผมแล้วก็สำหรับร้านเน็ตฟรีตัวที่5นะครับดอกจันแปดเจ็นะครับดอกจันสองสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับ320 MB นะครับใช้งานได้1วันนะครับทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจัน แปดเจ็ดแปดดอกจันสองสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้สามร b อยยี่สิบเอมบใช้งานได้หนึ่งวันนะครับแล้วก็สาําหรับด้านเน็ตฟรีตัวที่หกนะครับดอกจันแปดศูนย์แปดสี่เหลี่ยมสําหรับตัวนี้นะครับสิบห้ากิกนะครับใช้งานได้สามสิบวันหรือว่าหนึ่งเดือนเลยนะครับทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจันแปดศูนย์แปดสี่เหลี่ยมสําหรับตัวนี้สิบห้ากิกใช้งานได้สามสิบวันหรือว่าหนึ่งเดือนเลยนะครับแล้วก็สําหรับร้านเน็ตฟรีนะครับตัวที่ 7ตัวสุดท้ายแล้วนะครับดอกจันแปดเจดดนะครับดอกจัน0ูย์เ9 8ดสองออกขอยครับผมผมดูผิดตัวโอเคครับดอกจันแปดเจ็ดดนะครับดอกจัน8ปดสาม8ดแดสามสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับหนึ่งอใช้งานได้หนึ่งชั่วโมงนะครับทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจัน8ปดเจดแปดดอกจันทปดสามแปดแปดสามสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้ 100MB ใช้งานได้1ชั่วโมงนะครับโอเคนะครับผมสารคดปวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับทั้งหมด7ตัวนะครับก่อนก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามให้ผมนะครับให้ถึง2,000ด้วยนะครับผม2 0 0 0 s u b s c r i b e นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ติดตามจนถึง1 5 0 0 s u b s c r i b e นะครับผมเราตั้งเป้าหมายก็คือก่อนสิ้นเดือนแต่ก็ทันนะครับได้แบบ เร็วมากๆนะครับของคุณทุกคนจริงๆนะครับโอเคสตหรับคลิปนี้มีประมาณนี้นะครับอย่าลืมนะครับก็อย่าลืมฝากติดตามคลิปด้วยนะครับเราลงทุกวันเลยนะครับตอนนี้นะครับถ้าปกติธรรมดาจริงๆก็คือจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยนะครับ5้าโมงเย็นนะครับเสาร์อาทิตย์5้าโมงเช้านะครับแต่ช่วงนี้ก็ลงทุกวันนะครับทุกวันแล้วก็ทุกเวลาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น5้าโมงเช้าและห้าโมงเย็นนะครับโอเคสาหรับคลิปนี้มีประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ วิธียกเลิกเน็ตฟรีจะมีทั้งหมด2แบบนะครับก็คือวิธียกเลิกเน็ตฟรีทีละตัวนะครับแล้วก็ยกเลิกเน็ตฟรีทั้งหมดที่เราเคยสมัครนะครับผมโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมซึ่งขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าอันนี้เนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะยกเลิกสําหรับเน็ตที่เราเสียตังในการเติมหรือเปล่าแต่แน่นอนว่ามันจะยกเลิกเน็ตฟรีนะครับผมเพราะฉะนั้นก็โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะเริ่มจากยกเลิกทีละตัวก่อนนะครับสาหรับการยกเลิกทีละตัวเนี่ยนะครับก็ให้ทุกคนกดตัวจัน 90 1นะครับผมหลังจากนั้นให้กดดอกจันนะครับผมกดตัวที่จะยกเลิกนะครับตามด้วยสีเหลี่ยมนะครับผมก็อย่างเช่นอ่ะผมจะยกเลิกตัวที่เป็นรหัส e ปีของพม่านะครับก็คือดอกจัน935ดอกจัน9้าสีเหลี่ยมนะครับวิธียกเลิกทีละตัวก็คืออ่ะสมมติถ้าผมจะยกเลิกตัวนั้นก็ดอกจัน901นะครับผมดอกจัน935ดอกจัน9นะครับตามด้วยสีเหลี่ยมนะครับแค่นี้นะครับ ดอกจัน901เนี่ยนะครับก็เป็นตัวยกเลิกนะครับสำหรับดอกจัน935ดอกจัน9เนี่ยก็จะเป็นรหัสเน่ยที่เราจะยกเลิกนะครับก็ให้กดสี่เหลี่ยมแล้วก็กดถอองไปได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นการยกเลิกทีละตัวนะครับแล้วก็อีกหนึ่งวิธีนะครับผมก็สำหรับวิธีที่2เนี่ยนะครับก็คือยกเลิกทั้งหมดนะครับโดยการอ่าในการโดยการยกเลิกทั้งหมดเนี่ยนะครับก็ให้กดดอกจัน190สี่เหลี่ยมแค่นี้เลยนะครับแล้วก็กดถอองไปได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นการยกเลิกทั้งหมดเน็ตฟรีทั้งหมดเลยนะครับ